ปาการังพุทธังสังกัจฉามิธัมมังสตรัตนปาการังพุทธังสังกัจฉามิสังฆังสตรัตนปาการังอามากังสนังกัจฉามิสุตุลละตาตาสุตุนะโมพุทธายพุทโธรังธัมโมรังสังโฆรังไทยคูคนผีคุณใดบุญคุณใดเป็นใดจงอาพุทธเจ้า
สาธุนะคะ
อิติปารมิตาติสาอิติสัพพยุมกตาอิติโพธิมุตอิติปิโสจเตนะมยุตุปโตทัตตนะสนะเนกมปัญญาสาวริคันติสุธาจนะเมตุเวขายุปโยคณตาอาวุธนิติตสาจิติโตยังหกาสุตติปัญจมาสนาปฏิทัตโตกตโลปายปรภานามาสนาปราจิตาทิโสสัมปรายติวิทังเยเนเสตโตชาโรมาจโลชลังมาจลังชลิเตมาจเกสัจจมาจิตังมุติมุติสัมปติปุตังอุตังสัมปตังสุตังคมิโตสุตังคมิเต เทียนที่จะถูก อิติปารมิตาติสาอิติสัพพยุมกตาอิติโพธิมุตอิติโสจเตนะมยุตุปโตทัตตนะสนะเนกมปัญญาสาวริคันติสุธาจนะเมตุเวขายุปโยคณตาอาวุธนิติตสาจิติโตยังหกาสุ